หยุด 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 สวัสดีครับพี่น้องชาว The Red FC เพื่อไทยทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักไอ้นายกหน้าตัวเมียคนที่2ของประเทศไทย ที่ผ่านมามีนายกรัฐมนตรีหน้าตัวเมียที่ปล้นอำนาจผู้หญิงไปแล้วไอ้นั่นหน้าตัวเมียตัวที่1ส่วนไอ้หน้าตัวเมียตัวที่2มันโดนปลดจากตำแหน่ง แล้วมันบอกว่าที่มันโดนปลดจากตำแหน่งเนี่ยเป็นเพราะมันไม่ให้สัญชาติไอ้เจ้าพ่อคอลเซ็นเตอร์เจ้าพ่อสแกมเมอร์มันเลยถูกปลด <laughs> ผมต้องบอกเลยฮะไอ้นายกสันนรกชาติชั่วหน้าตัวเมียตัวที่2เนี่ยที่มึงโดนปลดมึงฟังกูมึงโดนปลดเพราะมึงมีตำแหน่งแต่มึงไม่ทำงานไอ้สัตว์นรกชาติชั่วคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ยาเสพติดการพนันเถื่อนการพนันออนไลน์เต็มบ้านเต็มเมืองแต่ไอ้สัตว์นรกชาติชั่วอย่างมึงไอ้หน้าตัวเมียอย่างมึงไม่ยอมทำงานเขาเลยปลดมึงไม่ใช่ปลดมึงเพราะไม่ให้สัญชาติไอ้เบนสมิธไอ้เบนสมิธเนี่ยพวกมึงนั่นแหละที่สร้างละครฉากใหญ่ที่พยายามกล่าวหาใส่ร้ายคนอื่นจำได้ไหมที่ไอ้ลีหน้าโหมไอ้โลมหน้า <laughs> โอ้ยตัวทีขำทุกทีเลยไอ้ลีหน้าโหมไอ้โลมหน้า <laughs> ออกมากล่าวหาใส่ร้ายพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรเอาภาพที่ไม่รู้จริงหรือปลอมเอาออกมาปล่อยแล้วก็เล่นละครฉากใหญ่เป็นหมารับใช้ให้ไอ้นายกสัตว์นรกชาติชั่วตอนนี้ไงใช้หมารับใช้สีส้มพยายามกล่าวหาแล้วไอ้หมาสีส้มเป็นคณะกรรมาธิการจะเรียกดร.ทักษิณชินวัตรมาให้ปากคำนู่นนี่มันรวมถึงจะให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารไปถามพ่อเขาด้วยแต่พอตอนนี้มีรูปนายกรัฐมนตรีไปถ่ายคู่กับไอ้เบนสมิธรวมถึงไอ้พวกชาติชั่วที่เกาะบ้านกินเมืองไอ้พวกระยำสัตว์นรกชาติชั่วพวกนี้ตั้งแต่มีอำนาจสมัยที่ไอ้ตะเหี้ยหน้าตัวเมียปล้นผู้หญิงไง <laughs> พอไอ้ตะเหี้ยหน้าตัวเมียปล้นผู้หญิงไอ้พวกเหี้ยนี่จัดตั้งรัฐบาลพี่น้องจำได้ไหมแล้วก็มีไอ้นายทหารระยำตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.สุดท้ายในรูปมีไอ้พวกระยำพวกนั้นทั้งหมดที่ไปรู้จักกับเบนสมิธผมทำไมถึงบอกว่าละครฉากใหญ่เพราะไอ้สัตว์นรกชาติชั่วพวกนี้จะยัดยาหาพ่อแมวฮะจะยัดยาให้พ่อแมวว่าเนี่ยรู้จักเบนสมิธนู่นนี่นั่นคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์แต่นายกอิงปราบคอลเซ็นเตอร์ปราบสแกมเมอร์ปราบบ่อนเถื่อนปราบการพนันเถื่อนปราบยาเสพติดพอนายกอิงไปคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์การพนันเถื่อนบ่อนเถื่อนอะไรเถื่อนๆแม่งกลับมาหมดเลยเพราะไอ้นายกสัตว์นรกชาติชั่วแต่ไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่วพวกนี้โอ้ยัดยาเอารูปถ่ายมาแล้วก็ไอ้ลีหน้าโหมเป็นคณะกรรมาธิการจะเรียกพ่อแมวมาสอบสวนโอ้โหพยายามยัดยากล่าวหาใส่ร้ายแต่ตอนนี้มีรูปชัดเจนว่ามีไอ้กลุ่มสัตว์นรกชาติชั่วไปถ่ายรูปกับเบนสมิธแล้วมีไอ้นายกหน้าตัวเมีย <laughs> ไอ้นายกหน้าตัวเมียตัวที่2บอกถ่ายไว้นานแล้วก็ใช่ไงไอ้สัตว์นรกชาติชั่วก็มึงรู้จักกันมานานแล้วมันก็ถ่ายไว้นานไงเขาไม่ได้บอกว่ามึงเพิ่งถ่ายมึงถ่ายกันมานานแล้วแต่พวกมึงเหี้ยที่พวกมึงไปสมรู้ร่วมคิดกันกับไอ้สัตว์นรกชาติชั่วพรรคส้มพี่น้องคิดดูตอนนี้มีไอ้รูปไอ้เบนสมิธถ่ายกับพวกนายทหารใหญ่ พวก อดีตอะไรไม่รู้นักหนาแล้วก็รวมถึงไอ้นายกรัฐมนตรีหน้าตัวเมียแต่ไอ้ลีหน้าโหมไม่ใช้ตำแหน่งกรรมาธิการเรียกมาสอบแล้ว ไอ้ลีหน้าโหมมุดรูหายไปอยู่ที่ไหนครับพี่น้องเพราะลีหน้าโหมโลมหน้า หัวเราะพอดีมันคงไปมุดรู <laughs> อยู่ครับพี่น้องคอขำพอดีเพราะว่ามันไม่เรียกไอ้หนูท่อมาสอบเพราะว่ามันแดกกล้วยของไอ้หนูท่อตอนที่ไอ้หนูท่อจะเป็นนายกไอ้โรมนี่แหละที่ไปเจรจาพร้อมอีไอไปนั่งแดกข้าวกันจำได้ไหมจ๊ะนี่แหละละครฉากใหญ่ของไอ้นายกหน้าตัวเมียสันนรกชาติชั่วกับหมารับใช้อัปปีจันไรสีส้มครับพี่น้องครับ <laughs> ผมเคสามถุยตัวแทนพี่น้องชาวเดอะเรด FC เพื่อไทยอยากให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ศิวิไลเป็นประเทศที่ปราศจากยาเสพติดปราศจากผู้มีอิทธิพลเถื่อนผู้มีอำนาจเถื่อนพวกมาเฟียผู้มีอิทธิพลต่างๆรวมถึงของผิดกฎหมายการพนันเถื่อนที่ผิดกฎหมายคนไทยต้องปลอดภัยไปไหนได้ทั่วประเทศเดินทางไปเที่ยวที่ไหนต้องมีความปลอดภัยไปได้ทั่วประเทศ2570เลือกพรรคเพื่อไทย2ใบไม่วอกแวกเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าเลือกพรรคเพื่อไทย2ใบไม่วอกแวกเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าเลือกพรรคเพื่อไทย2ใบไม่วอกแวกนะจ๊ะ <laughs>